มีการเตรียมความพร้อมเรียบร้อยนะฮะ ทั้งสนาม แล้วก็การตรวจสอบมาตรฐานต่างๆจาก W ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน รายชื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับณวันนี้ ก็อยากให้เขา ได้ตำแหน่งสูงๆเพ่นเข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะครับก็คือคุณเบียงก้าแองเดสกูนะครับ อดีตแชมป์ US Open ปี 2019 ในรอบ qualify นะครับส่วนคุณเพียงคานจะได้ wild card ประเภทคู่ สำหรับ wild card รอบ main draw เนี่ยนะครับเราเตรียมไว้ให้นักเทนนิสไทย1ท่าน นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยแทนประเทศไทย เข้าไปแข่งรอบ main draw นะครับคุณภราดรก็เสนอ นะครับลันลนา นะ รวงข้าวจะ ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนะฮะมีความสุขกับกีฬาดีๆระดับโลกแล้วก็เชียร์ รวงข้าวนะแต่ว่ายังไม่ทราบจะได้ลงนะฮะ แฟนๆเทนนิสชาวไทยก็จะได้ส่งแรงใจเชียร์กัน นะครับ ก็ขอให้รวงข้าวประสบความสำเร็จนะ เพราะภราดรเขาชื่นชมมากจะได้เรียนความคืบหน้านะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมต่างๆเรียบร้อยและนักกีฬาเขาจะเริ่มเดินทางมาวันไหน
ตอนนี้เริ่มมีเชื่อว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะเริ่มพร้อมในการแข่งขันรอบคัดเลือกแล้วครับ
ก็จะเริ่มรอบคัดเลือก
ประสบการณ์ที่เขาควรจะมีแล้วก็ step ต่อไปที่เขา ควรจะได้เล่นก็เป็นระดับอาชีพซึ่งน้องก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นในหลายๆแมตช์นะฮะอย่าง หัวหิน
วันที่สูงเอาเรื่องนะ
รบกวนกล้องนี้ครับ
เดี๋ยวนะครับขอ จุด
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับกล้องนี้นะครับ
โอ้เยี่ยม
รวงข้าวรวงข้าว